คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Twitter เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดการใช้งานแบบถาวรกัน อย่างแรกเข้ามาที่แอป Twitter ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ในส่วนของรูปโปรไฟล์ให้เราเลื่อนลงมานะคะ ให้เรามาเลือกที่การรองรับการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ต่อมาให้เราเลื่อนลงมา จะมีเมนูย่อยให้เรามาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ในส่วนของหน้าการตั้งค่าให้เรามาเลือกที่บัญชีของคุณ มาถึงหน้านี้ให้เรามาเลือกที่ปิดการใช้งานบัญชี ในส่วนหน้านี้ก็ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่ปิดการใช้งาน ระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านนะคะ ในส่วนตรงนี้ แล้วให้เรามาเลือกที่ปิดการใช้งานค่ะ ให้เรามาเลือกที่ใช่ปิดการใช้งานค่ะ ก็ให้เรามาเลือกที่เข้าใจแล้วค่ะ